สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมเชฟทีป Channel สำหรับ EP นี้นะครับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับ เป็นอีกหนึ่งปฏิทินที่หลายๆท่านถามถึงแล้วก็รอคอยนะครับ เอาละครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับก็จะไปดูกันที่ปฏิทินคำชะโนดเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งปฏิทิน ที่ให้ตัวเลขนำโชคมาแล้วมากมายนะครับ หลายๆท่านก็จะติดตามผลงานอยู่นะครับ เอาละครับไปดูกันที่ตัวปฏิทินกันก่อนนะครับ ตัวปฏิทินนะครับ จะมีตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ มีตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้น พร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นภาพ ใบเต็มนะครับ ใบเต็ม เดี๋ยวไปซูมดูใกล้ๆนะครับ มุมด้านนี้ก็จะเป็น 644909 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นชุด 2 ตัว ก็จะมีชุดเด่นเนี่ยคือ 04 กับ 03 นะครับ แล้วก็จะมี 10 20 00 11 41 44 นะครับจะดูจากตรงนี้เหมือนมีรอยแก้เหมือนกันนะครับสำหรับปฏิทินนะครับสำหรับ 41 กับ 44 นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็มีชุด 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 723 198 745 742 แล้วก็ 094 นะครับ มี 8848 เป็นตัวเด่นนะครับสำหรับชุด 2 ตัวบนล่าง แล้วก็จะมี 92 27 64 99 นะครับ อันนี้เป็นชุด 2 ตัวบนและล่างนะครับ ซึ่งจริงๆ งวดของวันที่ 16 เนี่ยก็จะเน้นฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านที่กำลัง FC กำลังได้รับชมกันอยู่นะครับ ก็จะมี 88 มีเบิ้ลนะครับ 88 48 ลองดูนะครับ เลขชุด 3 ตัวก็ถือว่ามีชุดสวยๆอยู่นะครับ 198 745 094 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะตรงใจ หลายๆท่านอยู่นะครับ 094 745 198 นะครับ ส่วนตัวเลขที่อยู่ในวันที่ 16 นะครับ งวดนี้ตัวเด่นเม็ดเดียวหางเดียวนะครับ 318 นะครับ แล้วก็จะมีชุดที่จับคู่เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับบนและล่างก็จะมี 31 81 38 57 79 นะครับ แล้วก็จะมี 90 59 70 50 แล้วก็ 14 นะครับ เอาละครับสำหรับแนวทางของปฏิทินคำชะโนดนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ติดตามแนวทางอยู่นะครับ ก็ลองเอาไปลุ้นไปพิจารณาดูนะครับ เลขชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็จะมีสวยๆหลายชุดอยู่นะครับ 90 70 14 79 81 นะครับ ส่วนตัวเลขปริศนาที่ให้มานะครับ ก็มีชัดเจนอยู่นะครับและ ตัวแรกน่าจะเป็นหลัก2นะครับ แล้วก็ตัวที่2อาจจะเป็นหลัก4นะครับ ถัดจากเลข4หลัก4ลงมาก็น่าจะเป็นหลัก5นะครับ แล้วก็ชัดเจนคือ9นะครับ นะมีชัดๆอยู่2 5 9อันนี้น่าจะชัดอยู่นะครับ2 5 9 4 5 9 5 2 4 9 2 4นะครับ เน้นเม็ดเดียว925นะครับ ลองดูนะครับตรงนี้ สำหรับปฏิทินคำชะโนดนะครับ ใครจะเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรลองพิจารณาดูนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถการันตีได้ว่าตัวเลขจะมา 100% นะครับ ถึงแม้ว่า ได้หลายตัวเลขหลายๆสำนักหลายๆเรื่องราวนะครับ จะให้ตรงให้แม่นติดต่อกัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับ ว่าจะมาตรงมาแม่น 100% นะครับ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ ไปดูหวยซองกันในช่วงท้ายนะครับ18เซียนและเต็ง1นะครับ18เซียนตัวเด่น3 7 5นะครับมี33 34 37 75 78 71 53 54 57นะครับแล้วก็ซองเต็ง1นะครับเด่นบน6 6 1 6 0 6 9เด่นล่าง1 1 9 1 8 1 5นะครับ ส่วนเทพทันใจแล้วก็แนะทางรวยนะครับไปดูเทพทันใจก่อนนะครับ เด่นบน2นะครับจัดคู่ไว้แล้วที่21 22 25เด่นล่าง3 31 33 39นะครับส่วนแนะทางรวยนะครับเลขในตารางถ้าดูจากการเรียงตัวเลขนะครับก็จะเป็น905 805นะครับอันนี้คือ ดูจากการเรียงตัวเลขเลยตัวเด่นก็0นะครับ ตัวเด่นก็0นะครับ จับคู่ก็อาจจะเป็น05 09หรือ08นะครับ แนวทางที่จับคู่ไว้แล้วก็มีชุดสวยๆหลายชุดนะครับชุด3ตัว เท่าแก่น้อยนะครับงวดนี้3 2 6 37 35 36 21 28 26 66 65 62นะครับอันนี้คือ แนวทางจากเท่าแก่น้อยนะครับแล้วก็ราชาโชคนะครับก็จะมี85เป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็จะจับคู่ที่83 87 86 55 56แล้วก็54นะครับ ก็เป็นแนวทางจาก ราชาโชคนะครับแล้วก็เท่าแก่น้อยนะครับ มาดูกันที่สูตรเด็ด VIP นะครับแล้วก็ลูกเทวดานะครับ สูตรเด็ด VIP นะครับเลขเด่น จะเป็นเด่น3เด่น9เด่น7นะครับ จับคู่เอาไว้สำหรับหลัก3ก็คือ38 39 35จับคู่สำหรับหลัก9ก็เป็น90 91 93นะครับ แล้วก็จับคู่ด้วยหลัก7นะครับก็จะเป็น70 73แล้วก็74นะครับ ส่วนแนวทาง หวยซองลูกเทวดานะครับก็จะมีเลขในตารางก็คือ1 6 2 2นะครับมีเบิ้ลเหมือนกันนะครับงวดนี้2นะครับ ตัวเด่นนะครับ25กับ79นะครับตัวรองนี่ก็จะเป็น62 63แล้วก็67นะครับ เอาละครับในช่วงท้ายก็ยังมีแนวทางหวยซองที่ น่าสนใจนะครับอย่างแต๋วจ๋าพารวยนะครับแต๋วจ๋าพารวยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งซองนะครับที่การันตีความแม่นนะครับตัวเลขเข้าบ่อยนะครับแต๋วจ๋างวดนี้นะครับเด่น2 6 8นะครับเน้นไปที่2รอง8นะครับกัน6นะครับ ก็จะจับชุด12ตัว24 25 27 29 64 65 67 69 84 85 87และก็89นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นชุด3ตัวนะครับ12คู่12หางนะครับ0 2 4 1 2 5 8 2 7 6 2 9 3 6 4 7 6 5 4 6 7 0 6 9 9 8 4 4 8 5 2 8 7 1 8 9นะครับ เอาละครับก็มีอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนั่นก็คือนกตาทิพย์นะครับช่วงนี้นกตาทิพย์ก็เข้าบ่อยอยู่นะครับ งวดนี้ตัวเด่น2นะครับอันนี้เน้นบนนะครับก็จะมี21 23 24 27นะครับ ให้เอาไว้เป็นแนวทาง ส่วนอีกหนึ่งแนวทางนะครับนั่นก็คือเลข ธูปปู่เรียงเบอร์นะครับ เลขธูปปู่เรียงเบอร์นะครับรัฐบาลไทยงวดนี้3 7 9 9 7 3นะครับเม็ดเดียวหางเดียวนะครับ เชฟจะมาปิดท้ายกันที่อาจารย์หนูนะครับอาจารย์หนู เลขมงคลนะครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2567นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันดูนะครับเด่นบนนะครับ5กับ6นะครับแล้วก็จับ ชุดคู่3ตัวนะครับเต็งโต๊ดเลยนะครับก็จะเป็น4 5 1 6 5 3 2 5 4 8 5 7 8 5 9 8 6 1 7 6 3 5 6 4 9 6 7นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากหวยซองนะครับเต็งโต๊ด ของ อาจารย์หนูนะครับงวดนี้16พฤษภาคมปี2567นะครับ เอาละครับจะไปปิดท้ายกันที่ เลข2ตัวของอาจารย์หนูนะครับบนล่างนะครับ นะชุดด้านบนนี่ก็จะเป็นเน้นบนนะครับ ก็จะมี51 61 53 63 54 64 57 67และก็เม็ดเดียวหางเดียว59นะครับ ส่วนเลข2ตัวล่างเด่น0นะครับงวดนี้ มี01 02 05และ07นะครับแล้วก็08นะครับอีกหางหนึ่ง นะครับเป็นตัวเด่นให้ มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะครับ แล้วก็จะมี 21 22 25 27 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด 2 ตัวบนล่างของอาจารย์หนูนะครับ เอาละครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ เชฟก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขที่เชฟนำเสนอ จะเป็นตัวเลขนำโชคให้สำหรับทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ